หายแต่เย็นฝันกันว่าอะไรกูวันกูวันเนาะ
อ๋อ ครับผมวันนี้จะมาดูสภาพ เรียกว่าบ้าน ของพี่น้องชาว ยองนะครับ แบบ รูปแบบโบราณจริงๆ เรียกว่าสถาปัตยกรรมการก่อสร้างแบบโบราณจริงๆนะครับผม แล้วก็จะได้เห็นนะครับผม ยุ้งก็คงจะเป็น ยุ้งหรือว่าเรือนชานอะไรทำนองนั้นนะครับผม ต่อออกมาจากบ้านอีกทีหนึ่ง อาจจะมุงหลังคา ใต้ถุนบ้านก็จะเป็นการเลี้ยง วัวนะครับผม ถือว่าเป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านที่นี่นะครับผม เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะครับ ใหม่เนาะ ที่นี่เนาะ ฮ้อนเหมือนกันเนาะ อ๋อ
อยู่ไหนก็ฮ้อนให้
อ๋อ
ฮ้อนเสียง
อ๋อ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆบ้านไกลๆนะครับผม ใต้ถุนบ้านก็จะเป็นที่เลี้ยงวัวนะครับผม รูปแบบบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือผสมผสานลักษณะสมัยใหม่กับสมัยเก่า สังเกตได้จาก กระเบื้องมุงหลังคาครับผม ตัวเรือนบ้านนี่คงจะเป็นแบบเก่าอยู่นะครับ มันเป็นไม้อยู่ แต่หลังคาบ้านนี่เจ้าของบ้านคงจะปรับเปลี่ยนไปตามอายุตามสมัยนะครับผม นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวยองเวียงเมืองยอง ที่เรียกว่าหมู่บ้านเวียงใจนะครับผม บ้านนี้ก็เรียกว่า เป็นบ้านชนบทจริงๆนะครับผม ห่างจากตัวเมืองมามากมายไกลมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพี่น้องชาว ไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม